อ่ะปล่อยแล้วครับคานแข็งพี่เจี๊ยบ
อ้าว อ้าวสตาร์ท
ไปแล้วครับหกสี่เอี่ยวครับกับอะไรเอ่ย
หกสี่เดียวกับสปปลาวครับ
โอ้วิ่งจากสปปลาว ตาจ้อตาจ้อเอาแฟนคลับสปปลาวขอใจรัวๆหน่อยครับ
สปปลาวนี่คันสีฟ้านะครับหกสี่เอียวนำหน้าอยู่คันออกสีส้มๆแดงๆครับไปก่อนแล้วครับหกสี่เอียวนี่ถือว่าเก๋าเกมกว่า
อ่า เขาอ่า
เก๋าเกมกว่าครับ
ขับมานานครับหกสี่เอี่ยวแต่ว่า
รุ่นนี้พี่มณฑล
ครับ
อย่าไปกระโดดส่งเดชไม่ได้นะมันดีดนะครับ
ไม่ได้ครับตีลังกานะครับโอ้โหเจ้าหกสี่เอี่ยว
เห็น เห็นไหมเห็นไหมรุ่นนี้อย่าโดดส่งเดชไม่ได้นะครับดีดครับ
โอ้โหตาจ้อตาจ้อไปแบบโอ้โหเสียว
ไม่ใช่ตาจ้อหกสี่เอียว
คันคันสีส้มอ่ะ
คันต้มนี่หกสี่เอียว
เหรอครับ
อ่าตาจ้อนี่สีฟ้า
เฮ้ย ใช่เปล่า
ก็เมื่อกี้ผมตั้งทักอยู่นี้ผมยังเห็นรถอยู่
เหรอ
อ่าใช่ไหม ใช่สิ นี่ตาจ้อคันสีฟ้าเออหกสี่เอียวนำหน้าอยู่
ไม่ใช่โอ้หกสี่ที่ผมทักเขานู่นสีฟ้า
ไม่ใช่เหรอ เอาละ อ๋อหกสี่เอียวสีฟ้าโทษที
อ่า ผมที่ผมคุยอยู่
หกสี่เอียวสีฟ้า
อ่า
อ๋อ
ตาจ้อสีส้มสปปลาวครับสปปลาวสีส้ม
ตาจ้อสีส้ม แม่ โทษทีโทษทีเมื่อกี้กระโดดด้วย
อ่า โอ้โหกระโดดัเสียว
หัวใจห วใจที่ทำด้วยอะไรไม่รู้ตาจ้อตาจ้อ
กลัวตีลังกาชิบเองเลย
ตาจ้อครับ
โอ้
โอ้โห
ตาจ้อเต็มคาราเบลครับ
เฮ้ยแต่รถ
สปปลาวนี่พี่เจี๊ยบมานี่เหยียบเต็มมิดเครื่องเต็มคาราเบลเลย
คาราเบลแต่แต่ ผมว่าตาจ้อนี่แกทำรถมาดีเนาะแกทำทรงสวยแล้วแต่รถตอนนี้ซุด
แต่ท้ายเบามากผมไม่กล้าโดดอ่ะ
ตอนนี้ซุดไปข้างแล้วแกรถเหมือนซุดไปข้างหนึ่งซุดซ้ายไปแล้วเอ้ยซุดด้านขวาแล้วครับ
ไม่ ไม่กล้าโดดแล้วมันจะเอาท้าย
อ่า
มันจะตีลังกาครับผมเสียวมากเลย
ไม่รู้ผมมองรถตอนนี้มันเอียงเอียงเอียงทางด้านซ้ายไอ้ด้านขวาแล้วเนาะ
อ่าแต่รถก็ท้ายเบาอะ
ท้ายซุด เขาเรียกท้ายซุดแล้วเอาแล้วหกสี่เอลตามหลังครับ
ไปแล้วหกเดียวตามครับ
นุ้ยหกสี่เอลตามหลังครับ
สปปลาวนี่ไปด้วยใจครับมาด้วยใจครับโอ้โห
ตาจ้อนี่ครับโอ้โห อ๋อแกบินได้เพราะแกมีปีกบนหลังคาไงพี่มณฑล แกมีปีกบนหลังคาแกบินได้
อ๋อใช่
สวัสดี วัชรพงศ์ครับเที่ยงแท้สวัสดีด้วยนะทักทายกัน นะครับ ร้อยยี่สิบหกครับทะลุสามร้อยเดี๋ยวแจกรางวัล โดดอีกยาวเลยครับตาจ้อครับ
โอ้โห ไปสวยครับ มาแล้วครับเข้าเป็นใจแล้วครับ ตาจ้อครับจากสปปลาวครับเข้ากด เวลานะครับ กล้องต้อง วาดไปหานะครับหกสี่เอียวแล้วเป็นอะไรครับ
ครับ
มา น้องนุ้ยนะครับมาแบบนิ่มๆนะครับอ่า
จะช่วยประชาสัมพันธ์ อันไหนที่ยังไม่มีชื่อทีมอ่ะอย่าสี่สิบเจ็ดนะทั้งชื่อตัวชื่อทีมไม่มีเลยงง
ไปแล้วครับพี่เจี๊ยบสองคันเปิดไปแล้ว
ไปแล้วครับ มาดูหกสี่เอลอีกคันหนึ่งนะครับคันสีฟ้าครับสีขาวนี่นิยมชมชอบ
อ๋อ หกสี่วิ่งสองคันเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นิยมผมก็ไม่รู้เขาไม่มีไม่มีไม่มีรายชื่อทีมไหมผมนะ
อ๋อ
รู้แต่ชื่อชื่อคนขับชื่อนิยมชมชอบนะ
ครับอ่าไม่ได้ตั้งชื่อทีมมานะครับ
ยังชื่อทีมยังไม่ได้กรอกใส่มาให้ครับเลยไม่รู้ใครเป็นใคร
ไม่เป็นไรครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูครับท่านผู้ชมครับตอนนี้สีขาวนิยมครับโอ้สีเอลคันสีออกโทนมืดมืดฟ้าฟ้านี่
เอา โอ้โห โดดมา
โอ้โห
คู่กันนี่คานแข็งแค่ว่าคานแข็งโดดไม่เป็นพี่เจี๊ยบ
ครับรถคันแข็งรถในรุ่นนี้รถเขาเรียกรถแมงวี
ครับ
แมงวีหรือเจ้าแคริเบียน
ภาคอีสานจะเยอะมาก
นะครับ เยอะมากเป็นรถออฟโรดขับเคลื่อนสี่ล้อที่ตัวเล็กที่สุดที่เมืองเมืองไทยนะครับในในตะค่ายของซูซูกิเนี่ยมันจะมีจิมมี่ก็เล็กแล้วก็มาขยับมาหน่อยก็เป็นวีเอ่อแคริเบียน
ครับ ครับ ภาคใต้ก็มีพี่เจี๊ยบเยอะเนี้ยภาคใต้ก็เยอะแต่ภาคอีสาน
เยอะเยอะครับ รู้สึกว่ารู้สึกว่าท่าน
โอ้โหโดดโอ้โห
เอา เอา
หลักล้มล้ม
ล้มหน้ากับพื้นไปแล้วครับ
หลักล้มแล้วหลักหลุดแล้ว
หน้ากับพื้นนะครับหมายเลขสีฟ้าฟ้าครับ สีฟ้าฟ้าครับ หกสิบสี่ครับหกสิบสี่หน้ากับพื้นเลยครับเมื่อกี้นี่กระเด็นเลยครับ หน้ากับพื้นไปแล้วครับกระเด็นไปแล้ว
รถรถรุ่นนี้นี่เป็นตำนานเลยครับซูซูกินี่พี่เจี๊ยบ
ครับ
โอ้ไม่ตายหายไปจาก
ไม่มี กำนัน
เต็มเยอะมากคนนิยมครับ
กำกำนันสุราษฎร์เขาก็มีอยู่คันนะ
ใช่ครับกำนันแอคนะครับ
ที่ อ่ากำนันแอร์ที่
สองคันพี่เจี๊ยบสองคันซื้อมาจอดแล้วทำไมไม่รู้จอด
เอ็มที เอ็มทีทำไว้ให้โอ้โหสมอบก
โอ้โห บอกแล้วว่าโดนโอ้โห
หกสี่ครับ
โอ้ยโดดแบบ
หกสี่เอียวรีบโอ้โห
โอ้
เข็นหัว
โอ้โห แบบโดดเมื่อกี้ดิ
เอาละเดี๋ยวมาดูเหลี่ยมตรงนี้เหลี่ยมติดเหลี่ยมติดหรือเปล่าเหลี่ยมติดครับ เหลี่ยมติดครับจะติดหรือเปล่า
นี่
เหลี่ยมติดจะติดหรือเปล่าตรงนี้
โอ้โห เอาละลองดู
มันมีเหลี่ยมติดครับตวัดเข้ามานี่ติดครับเดี๋ยวต้องมาดู
ครับ ลายในครับคันสีฟ้าครับจะมีเหลี่ยมติดอยู่ครับ
มีเหลี่ยมติดจะติดหรือเปล่าครับนิ่งติดหรือเปล่าสีฟ้าไม่ครับไม่ติด
ติดเปล่าติด ติดนะติดพี่เจี๊ยบติด
นิ่งครับโอ้โห เหลี่ยมติดครับมา
เหลี่ยมติดครับ รถรุ่นใหญ่ยังติด เดี๋ยวนะครับตากล้องกำลังหันไปดูหน่อย
ไม่ได้แล้วตอนนี้เอารอดมาแล้วรอดมาแล้วครับไม่ติดครับ
อ๋อหลุดแล้วหลุดมาแล้วหลุดแล้วโอ้โห เอามาแล้ว
สนุกครับตอนนี้ โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับเสียงแห้วแห้วตัวนี้พัน
โอ้โห
พันสามร้อย
เปิดประตูแทบหลุดเลย
พันสามร้อยซีซีนะฮะถ้าตรงของเขาแต่ถ้าเกิดเอาเครื่องวิทาร่าใส่ในตระกูลก็พันหกร้อยซีซี
อ๋อ ครับ
มาแล้วครับย่องย่องเข้ามา คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับ หมายเลขสี่สิบเจ็ดกับสี่สิบสองครับเดือนห้าต้นต้น
แฟนคลับแต่ว่าพอเราเต็ม หน้าเพจเลย
ครับอ้าวเพชรลีล้อโตสีขาวครับ
ครับ
สุพรรณสีดำ
อ่าจำไว้อ่ะไปแล้วนะครับการแข่งครับ
ช่างพบเซอร์วิสสีดำครับ สีขาวเพชร
ต่อโตเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อนลืมใส่เกียร์
ไอ้เต้ยไอ้เต้ยว่าไงเต้ย ไอ้เต้ย
เอา
โอ้ยมึงนี่
นึกว่าเกียร์ออโต้ไม่ได้ลืมเหยียบคลัตช์
โอ้ โอ้ บอกแล้ว โตแต่ล้อเว้ยไอ้ห่าเอ้ยใจไม่โตเลยมึงโอ้ยไปดูแล้วครับชั้นสีดำครับ
อ่าจากสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีครับ
ชั้นสีดำทำออกไปแล้วสุพรรณบุรีครับ
อ่าไปแล้วสี่โบสี่สองครับช่างพบเซอร์วิสนะครับ
สามชุดครับ ช่างพบเซอร์วิส ช่างพบเซอร์วิสสีดำครับ
แล้วครับ
เช็ค
ขอ ไปแล้วครับ คันสีขาวครับจากเพชรบุรีล้อโตนะครับ ส่วนช่างพบเซอร์วิส คันสีดำนะครับ ลืมบิดฟรีล็อกอ่าคนดูทางบ้านบอกลืมบิดฟรีล็อกหรือเปล่าไปแล้วครับ ทิ้งกันห่างนะครับทิ้งกันห่างอยู่นะครับตอนนี้สุพรรณบุรีอ่า ทิ้งห่างกับเพชรบุรีล้อโตอยู่นะครับ อันนี้ ไปแล้วครับ เอา เนินติดครับเนินนี้ติดนะครับอ่ามาแล้วครับ มาแล้วครับจากทีมช่างผู้โปรวิดนะครับจากสุพรรณบุรีหลุดลงมาแล้วหลุดมาแล้วครับ โอ้ เพชรบุรีล้อโตไปไหนครับอ่า สุพรรณบุรีเข้าแล้วครับสุพรรณบุรี โอ้โห เอาครับกดเวลาครับ จากสุพรรณบุรีนะครับช่างพบเซอร์วิสนะครับเข้ากดเวลานะครับเพชรบุรีล้อโตเราอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วครับอากาศร้อนมากนะครับในสนามนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ในสนามนี่ร้อนสุดๆนะครับ มาแล้วครับเพชรบุรีล้อโตมาเรื่อยๆนะครับมาแบบเนิบๆนะครับไม่ นะ เอาไว้เก็บตกนะครับพวกที่บูมบามเดี๋ยวอาจจะวิ่งไม่จบเอส ฮัลโหล ฮัลโหล ขออภัยนะครับอ่าไม่ อ่าทีมไหนครับ
พัทยาครับครับ
อ๋อพัทยาขับจาก อ่า นะครับ
อัดออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ สีเหลืองๆธงโบกสะบัดนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นำออกไปก่อนครับ
พัท โอ้โหครับตามด้วยพัทยาขับนะครับ
หมายเลข หมายเลขยี่สิบห้าครับ หมายเลขยี่สิบห้าครับแหม
เดี๋ยวผม
ตัวรับสัญญาณมันต้องเอามาไว้ริมนี้หรือเปล่า เอาละครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ ลอยออกมาห่างเลยนะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับจากภาพจับมาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับโอ้ยโบกสะบัดจริงโอ้ยโดดลอยจริงๆครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้จอภาพของท่านนี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนำมาตั้งแต่ออกสตาร์ท ชุดยาวๆมา ชุดอีกแล้วครับมงคลโอ้ยโดดนะฮะพัทยานี่ตามหลังอยู่ครับประมาณเอ่อเจ็ดแปดสิบเมตรนะครับ สิบกว่าช่วงรถนะฮะแล้วก็ยืดยาวออกไปยืดยาวออกไปฮะ โอ้ได้ใจจริงๆครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นี่ รถในค่ายของอุบลราชธานีครับขับโดยเสกสรรผลดีโอ้เสกสรรผลดีนี่ชื่อคุ้นๆนะนามสกุลผลดีนี่ชื่อคุ้นๆอยู่แล้ว นะครับนำออกมาก็จะห่างเลยครับพัทยานี่ตามเกาะติดมาเหมือนกันครับหมายเลขเจ็ดสิบสามครับพิพัฒน์ เกาะติดขึ้นมา โดดแล้วโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับเกือบคุมรถไม่อยู่เสียงแกลกแกลกครับ เสียงแกลกนี่เดินขาเดินเกียร์แกลกแกลกโอ้โห ไปยาวแล้วครับตอนนี้ ชิงเหลี่ยมตรงนี้ต้องมาดูลายที่มีปัญหาสำหรับคันสีเหลืองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ เสกสรรครับลายตรงนี้ลายเสี่ยงติดครับ ลายเสี่ยงติดหรือไม่ติดติดหรือไม่ติดตวัดเข้ามา ไม่ติดครับขยับแต่งตัวมาก่อน ขยับแต่งตัวออกมาแล้วก็เดินเขาเรียกมีหนืดมีหนืดครับมีหนืดรอดไปแล้วครับรอดมาแล้วครับ อุบลราชธานีรอดมาแล้วพัทยาไล่ตามหลังอยู่ อุบลรอดขึ้นมาแล้วครับเตรียมจะเข้าจุด finish นะครับโค้งขวาสุดท้ายเตรียมจะเข้าจุด finish พัทยาตามหลังอยู่นะครับ พัทยาเปิดโค้งขวา ลายเสี่ยงติดครับ มีธงเหลืองอยู่ในสนามด้วยครับบอยธงเหลืองตรงนั้นอะไรยังไง โบกโบกอยู่ มาดูพัทยาครับเตรียมเข้าขวาสุดท้ายครับ แล้วก็เดินคันเร่งออกมา เตรียมเข้าจุด finish แล้วครับสำหรับหมายเลข เจ็ดสิบสามพัทยา อ่าสตาร์ทแล้วครับคู่สุดท้ายในรอบแรกครับหมายเลขสี่สิบเก้าอ้วนสุรินทร์ ขอนแก่นออฟโรด นะครับ
เอาเลย
อ้วนโมดิฟายครับ แล้วก็หมายเลขเก้าสิบเก้าครับกิตติศักดิ์ครับพิศวง
อ่า
รัติกรรัติกรกรุ๊ปครับรัติพร กรหรือพรว่าพรเนาะรัติกรรัติพรกรุ๊ป นำออกมาก่อนครับคันสีเหลืองๆนี่
ครับสวัสดีบางต้นนะจากสแกนางออฟโรดนะครับวันนี้มาให้กำลังใจกันในสนามเลยนะครับมาตั้งแต่เมื่อคืน
รถใครเอ่ยเหลืองๆ
เหลืองๆพี่เจี๊ยบรถใคร
ไม่รู้มันลงท้ายด้วยเก้าเหมือนกันเลยงง
อ้าว
มันลงท้ายด้วยเก้าเหมือนกันเลยงงๆอยู่
เบอร์มันเล็กครับมองไม่เห็นนะครับ
อ่า สีเหลืองๆครับ
สติ๊กเกอร์เบอร์ข้างรถเล็กมากนะครับ
มาแล้วครับนำออกมาก่อนครับลำเหลืองนี้ นำออกมาค่อนข้างจะห่างครับ เก้าสิบเก้าครับ กิติศักดิ์ครับพิศวงรัติพรกรุ๊ปนำออกมาคันสีเหลืองๆสุรินทร์นะครับตามหลังออกมาครับคันสีดำ สุรินทร์ตามหลังมาครับ มากันเนิบๆครับคู่สุดท้ายนี่ไม่แรงเท่าไหร่ ลำเหลืองนี่บอกไม่แรงเท่าไหร่เริ่มเติมครับเริ่มเติมพลังแล้วงัดหรือเปล่างัดหรือเปล่าปังโอ้โห บอกแล้วว่า ถ้าย่องต้องย่องครับถ้าไม่ย่องต้องแรงเลยครับ เรียบร้อยครับ ล้อหน้ามีปัญหาไปแล้ว นะครับจังหวะไม่ได้นะครับถ้าจังหวะไม่ได้ต้องยกคันเร่งครับ พอกันเลยพอกันเลยกองอยู่ที่เดียวกันพังด้วยกันทั้งค
เอาคู่เดียวกันเลยพี่เจี๊ยบู
่
เขาจอดคุยกันพี่เจี๊ยบ
พังด้วยกันทั้งคู่
เขาจอดคุยกันก่อนว่าจะเอายังไง
โอ้ ย
ก่อนไปหลัง
โอ้
อ่า
ยพังด้วยกันทั้งคู่
เอาไม่พังไปแล้วคันสีดำพี่เจี๊ยบคันสีเหลือง
แม่เอารอดครับ อ้วนโมดิฟายอ้วนโมดิฟายรอดนะครับเอ้ยไม่ใช่อ้วนโมดิฟายเอ่อ ชิปออนเดอะไฟครับเขาเรียกอ้วนชิปออนเดอะไฟอ้วนสุรินทร์ครับ
อ๋อนี่มาจากสุรินทร์นะครับ
อ้วนสุรินทร์ครับ นี่แหละ
วัวสุรินทร์
ชิปออนเดอะไฟฉายาเขา
เอา คันสีเหลืองก็อยู่น่าจะ
อ๋อสีเหลืองนี่มาจากรัติมหิพันธ์ นะครับรัติพรรัติรัตินี่อยู่จังหวัดอะไรนะ
อ๋อ
เลยเลยเลยสุรินทร์ไป เลยสุรินทร์จะเข้าอุบลน่ะ
อำนาจป่ะลติลติอ๋อนี่ก็ลตินักแข่งปีกนกของเรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รัติปีกนกนั่นแหละ
อ๋อก็อยู่อำนาจไง
อำนาจเหรอ
ครับ
อ่าแน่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 รัติมหิพันธ์ปีกนกแหละ ฮะพนาพนาเออใช่อำเภอพนา
อำเภอพนาอ่า
เออ
อ่าบ้านพี่ต่ายนะครับอ่า
เสียตาย นี่เรียบร้อยไปแล้วครับนั่งใส่หัวดองแดงดองแดงไปแล้ว เผาหน้านี่แบะไปแล้วครับไม่สามัคคีไปแล้ว แล้วก็มาดูอ้วนชิปออนเดอะไฟครับสุรินทร์เมืองช้างสุรินทร์ครับ หนุ่มรูปหล่ออีกหนึ่งคนครับในการแข่งรถออฟโรดมารู้จักกันมาตั้งนานแล้วยี่สิบกว่าปีครับสำหรับสุรินทร์คันนี้อ้วน อ้วนชิปออนเดอะฟลาย
ครับ
นี่
พี่อ้วนนี่ก็มีโรงสีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีอะไรขายโทรศัพท์อะ
อ๋อ
เขาเป็นอะไรเกี่ยวกับทางด้านโทรศัพท์อะ พี่อ้วนพี่อ้วนสวัสดีครับ นี่
เออ
กูไม่ไหวแล้ว
ไม่เจอนานแล้วพี่อ้วนเนี่ย
ลาแกแกแก่แล้วไงแกก็ต้องไม่ไหวเป็นของธรรมดาอ้วนเลย
อ่า เอาอะไรนะ
ในรุ่นปีกนกนะครับในรุ่นปีกนกเอสต่อไปจะสตาร์ทแล้วครับใครตกค้างต้องไปที่สนามเวลานี้นะครับสนามหลังเขาเวลานี้ครับ ไม่ฉะนั้นแล้วสิบนาทีเขาเริ่มสตาร์ทคุณเสียสิทธิ์นะครับในรุ่นปีกนกเขาจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ อาดูในสนามครับท่านผู้ชมครับก็ขออภัยท่านผู้ชมใน ทางบ้านด้วยนะครับขออภัยด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้กระแสไฟมีปัญหาไปนิดนึงนะครับทำให้ภาพสัญญาณหายไปครับกระแสไฟมันที่นี่นะทั้งเครื่องปั่นทั้งเครื่องเจนทั้งเครื่องฮอนด้าอะไรปั่นกันยุ่งยากไปหมดแล้วต้องเอากระแสไฟเข้ามานะครับภาพอาจภาพอาจจะตัดหายไปโดยที่ไม่ได้แจ้งท่านนะครับก็ต้องขออภัยด้วยแต่ไม่เป็นไรครับกดกดไลค์เอ้ยกดติดตามเอาไว้เคาะกระดิ่งกดติดตามเอาไว้เดี๋ยวมันมาก็แจ้งเตือนอยู่แล้วนะครับก็เอาเข้ามาชมเกมกันต่อนะครับในสนามตอนนี้นะครับเป็นหน้าที่ของหมายเลขสี่สิบเก้าอ้วนสุรินทร์นะครับขอนแก่นออฟโรดครับ เอ่อเฮียอ้วนสุรินทร์ครับสังกัดทีมขอนแก่นออฟโรดแต่บ้านอยู่สุรินทร์นะครับธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านการสื่อสารนะครับนะวิทยุสื่อสารโทรศัพท์สื่อสารโทรศัพท์ทั่วไปนะครับสัญญาณ telecom อะไรประเภทนี้สำหรับตัวอ้วนสุรินทร์นะครับส่วนที่กำลังไล่ตามมาลูกชายของช่างภพเซอร์วิสครับ ลูกชายของช่างภพเซอร์วิสชื่อเจ้าเต้ยครับนะมีแฟนชื่อกุ้งนะเมียหรือแฟนวะเมียหรือแฟนไม่รู้ชื่อกุ้งเจ้าเต้ยครับลูกชายของช่างภพเซอร์วิส อะไรกินหมดไม่รู้ เรื่องกินอย่าวงออกวอเดงงอยู่ <laughs> แหมอ่ะมาดูครับท่านผู้ชมครับแหมทำเคลียร์งานอยู่สับสนเลยเอาแล้วครับ นำออกมาก่อนแล้วเปล่าครับสำหรับอ้วนนะครับ เก๋าเกมกว่าพี่อ้วนเนี่ยแกขับรุ่นนี้มาหลายปีดีดักแล้วนะตั้งแต่อยู่ในวงการแรกๆแกก็ขับในรุ่นของการแข็ง นะครับแล้วก็ไปวิ่งปีกนกอยู่แป๊บหนึ่งนะรุ่นอ่าเออวีโก้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นในรุ่นของคันแข็งต่อนะครับสำหรับอ้วน ชิปออนเดอะฟลายนะครับสุรินทร์นะครับอ้วนสุรินทร์ครับนะแต่สังกัดทีมขอนแก่นออฟโรดไล่ตามติดขึ้นมาครับสำหรับเจ้าเต้ย นะครับลูกชายของช่างภพเซอร์วิส สามชุกครับนะอยู่อำเภอสามชุกนะครับมีช็อปใหญ่นะสำหรับช่างภพเซอร์วิสก็ต้องขอขอบคุณช่างภพเซอร์วิสด้วยเวลาผ่านไปผ่านมาเนี่ยกินข้าวกันบ้างกินกาแฟบ้างบางครั้งก็เอาอะไรมั่งเอายางมั่งก็นะครับต้องขอขอบคุณช่างภพเซอร์วิสด้วย ไปแล้วครับช่างพบเซอร์วิสครับนำออกมาแล้วตอนนี้นำออกมาแล้วครับช่างพบเซอร์วิสขอนำเอารอบสุดท้าย กลับเข้ามาครับ อ้วนนะครับชิปออนเดอะไฟว่ายังไงตามหลังครับทางพบเซอร์วิสเอามากดเวลาก่อน พี่อ้วนหมดแรงว่ะดูท่าทางเหมือนพี่อ้วนแกหมดแรงแกเป่าปากเขาแป๊บแป๊บแล้วสีเขียวนี่จากค่ายพัทยาครับ คันสีเหลืองนี่จากโลบัส ขอบคุณครับสตาร์ทออกมาแล้ว เหลืองโลบัสโชคครับโชคอัพโรบัสนะครับขอบคุณพี่กบโรบัสด้วยนาฬิกาจับเวลานะครับ เกือบทั้งสนามนะครับเกือบทั้งสนามเป็นของ ในการจับเวลาเกือบทั้งสนามเป็นของโรบัสต้องขอขอบคุณโรบัสด้วย เเดี๋ยวจะรอ live call hard call กลับมาเดี๋ยวเราพักกินข้าวเราพักกินข้าวก่อนนะให้เด็กพักกินข้าวกินน้ำแป๊บหนึ่งแล้วเราต่อเลย เปิ้ลเปิ้ลรับวอ เอาละครับ โอ้โหโลบัสครับ โชว์โช้คอัพโรบัสอีกแล้วครับตอนนี้โดดแหมเมื่อกี้นี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันไอ้คันเหลืองนี่มันใช้โช้คอะไรนะครับเซ็ตมาหนึบเหมือนกันก็ผลปรากฏว่าเป็นโลบัสครับ พี่กบบอกว่าโลบัส พี่กบบอกว่าโลบัสครับ มาแล้วครับ แหมเมื่อกี้นี้สักครู่หนึ่งกำลังดูอยู่ว่าโชคอะไรโชคอะไรกำลังโดดปล่อยไปปล่อยที่โดดอีกแล้วครับโชคอัพโลบัสครับ แหมผู้ชมก็คอมเมนต์มาเหมือนกันอยากจะรู้จริงๆไอ้คันสีเหลืองๆมาจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยเขาใส่โช้คอะไรโลบัสครับอ่าก็ถามมาต้องตอบกันไป นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ลงมากดเวลาครับสำหรับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะครับเดชอุดมออฟโรดลงศรีทวีธัญญา เอี้ยวอะไรเนี่ย เอี่ยมอะไรรถยกหรือเปล่า มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับน้ำมันเครื่อง เอส เทค โรบัสโชครับ เดี๋ยวดูครับมีเหตุอะไรหรือเปล่ามาดูคันสีเขียวครับกำลังกลับเข้ามาจากค่ายของพัทยา พิพัฒน์วงทองเจริญครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับคันสีเขียวครับ หมายเลขเจ็ดสิบสามครับ จากค่ายของพัทยาครับ พิพัฒน์วงทองเจริญ ครับเดี๋ยวมาดูเหตุครับจากคันไหน